ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีปีใหม่ครับ สวยงามเลยทีเดียวครับ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับโอ้ครับ เตรียมกล้องมือถือขึ้นมานะครับ ครับสวัสดีปีใหม่ครับ เอาแล้วครับมาแล้วครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
โอ้ ขอบคุณครับ นี่คือความสุขครับนี่คือความน่ารักครับ
ครับผม
สวัสดีปีใหม่ทุกคนคร
ครับสัวัสดีปีใหม่ครับ
บ
สวัสดีปีใหม่ทุกคนครับสวัสดีครับ
ทุกคนกล่าวพร้อมกันหนึ่งสองสาม
สวัสดีปีใหม่คร
ครับ
บ
โอ้โห
และนี่คือประทัดนะครับที่ขึ้นไปแตกบนฟ้านะครับ
เขาเรียกพลุ ประทัดที่ไหนเล่า
เอาหานิดหนึ่ง
โอ้โหเดี๋ยวท่านผู้ว่าราชการจังหวัด Rayong ของเราท่านจะแจกรางวัลต่อเนื่องเลยทีเดียว
ครับผมตอนนี้พลุไฟกำลังสวยงามเลยคุณต่ายครับ
แต่ โอ้โหใครมีกล้องถ่ายรูปนะครับรีบถ่ายรูปเอาวิดีโอไว้ครับ
ครับใครอยากจะให้พลุนะครับ นะฮะแตกในกล้องนะครับวิธีการครับ เอาละครับสวยมากเลยครับ
เดี๋ยวทุกท่านที่อยู่เวทีจะร่วมกันแจกนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวท่านนายกของเราท่านนายกช้างนะครับเป็นผู้รันดอมหมายเลขนะครับ
โอ้โหลูกนี้สวยแน่นอนคุณต่าย ผมเคยเห็นโอ้โห
โอ้โห สวยงามมาก
คุณต่ายเป็นบุญของผมจริงๆปกติเคยเห็นแต่สะเก็ดจากกากมะพร้าว
ใช้ชีวิตให้ดี เสียงปรบมือดังๆอีกครั้งนะครับทุกท่านครับ โอ้โหสวยงามครับ
ปีใหม่แล้วคุณต่าย
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับเราก็โตขึ้นอีกหนึ่งปี